จะเก็บบอลพอ ชอบตรงนี้
เอส วี โมดิ้งได้เริ่มเล่นมาก่อน จ่ายลูกนี้พลาดไปแล้ว โรงเตี๊ยมพัก โรงเตี๊ยมลองยิงไกลไปทีหนึ่ง ยังไม่เข้ากรอบลูกนี้ เอส วี ขึ้นบอลมาต่อ งัดลูกนี้ให้มาอยู่เบอร์เก้า
อุ้ยเหี้ย นี่อะไรวะเนี่ย
พลาดไปอยู่ที่โรงเตี๊ยมเบอร์สิบสาม ให้มาง่ายที่เบอร์หกเก้าอยู่ที่เบอร์สิบเก้าเบอร์เก้าหลอกเบอร์เก้าหลอกเบอร์เก้าหลอกแล้วซันเลยเองติดบล็อกอยู่
ดีเลยไว้ดีเลยไว้
เบอร์เก้าดึงมากับหลัง เอส วี เล่นง่ายๆ
เล่นเล่น
ยังไม่ออกนะลูกนี้อยู่ที่โรงเตี๊ยม โรงเตี๊ยมมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนแล้วหลอกทีนึง หลอกทีนึงแล้วออกข้างไปง่ายๆมองหาเพื่อนแล้วเปิดยาวเลยลูกนี้เปิดถึงด้วยยิงลูกนี้ติดก็โอ้โห ชายหลบชาย ชายหลบเฮ้ย หลบ ยิงไกลลูกนี้เด็กเก็บบอลไว้หน่อย
แบกแม่งทุกคนอ่ะ บอล
เอสวีขึ้นบอลมาต่อ
ไปเฮ้ยไป
เอสวีหลุดมาแล้วทะลุมาถึงบอลสิบเบอร์สิบเชยาวลูกนี้ถากเสาไปหน่อยหนึ่ง
พี่น้อย
โกโกลงเตรียมจะได้เล่นขึ้นมา
ไม่ต้องเก่งเล่นง่ายๆไม่ต้องเก่งเล่นสบายสบาย ไม่ได้ก็ออกข้างไม่ได้ล็อก
เอสวีทักทายไปทีโกเซฟออกมาได้
ล็อกหลังตัวหนึ่งท็อป
เอสวีได้เล่นมุมเข้ามา โกตัดได้ ออกออกออกหลังไปโกโกลงเต็มได้เล่นขึ้นมา
ไม่ต้องเร่งบีไม่ต้องเร่งไม่เป็นไร
โอ้ลงเต็มจ่ายลูกนี้สวยมากหลอกไปทีนึงก็ออกมาไว เอสวีจะสวนขึ้นมา เอสวีจะสวนขึ้นมาทำยังไง ทำยังไงยังอยู่ยังอยู่หรือเปล่าอยู่ที่เบอร์หกเก้า จ่ายมาเลยโอ้โห เอสวีเกือบจะตัดได้
โอ้ย ตกแล้ว
ตอนนี้ฝนได้โปรยปลายลงมาหน่อยนึงแล้วอากาศเพิ่มความเย็นขึ้นไป ลองเตรียมบุกขึ้นมาแปรลูกนี้โอ้โหติดกลางหน่อยนึง เอสวี
ดีเลยไว้ดีเลยไว้คนหนึ่ง
โอ้โห เอสวี ยิงลูกนี้ขึ้นนำไปหนึ่งประตูศูนย์โดยเบอร์
ออกไปต อันนี้ไม่เข้าอ่ะ
เบอร์สิบเจ็ดนะครับโอ้โหลูกนี้ยิงคมกริบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงเต็มทักทายขึ้นโอ้โหลูกนี้กระโดดเป็นกระโดดเป็นอย่างเงี้ยเทเหล
เฮ้ยอย่านิ่งให้อย่านิ่งให้ อย่านิ่งให้
แกล้งมันแตกๆ ไอ้เหงียนไม่อย่ามาเลยเหงียน เอ็ดวีสวนขึ้นมาอีกแล้วจ่ายลูกนี้เตะอยู่ลงเต็มทำไงลงเต็มทำไงลงเต็มทำไง บาดมาง่ายๆให้ทีนึงที่เบอร์สิบเก้าเบอร์เก้ายิงลูกนี้ออกไปเลยทางออกไป
เดี๋ยวทับทับ
เอ็ดวีมาต่อเลย อยู่ที่เบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดหลอกทีนึงโอ้โหลูกนี้จ่ายลึกไปถึงโก ลงเต็มสวนขึ้นมา เตรียมเข้ากลางไปยังอยู่ที่เบอร์สิบเจ็ดอีก เจ็ดเหลือเบอร์เก้าเบอร์เก้าให้เบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์เจ็ดถ่ายไว้เบอร์สิบถ่ายพลาดแล้วลูกนี้ทำไงลงโทษได้เปล่าโอ้โหเกือบโดนลงโทษลูกนี้ โอ้โหโยนยาวไปลูกนี้ไม่ถึง มาต่อเลยลงเต็มอยู่ที่เบอร์สิบสามเบอร์สามจ่ายโอ้โหข้ามฟาก จ่ายย้อนหลังเพื่อนไปลูกนี้
ไปตีขึ้นบนตีขึ้นบน
มาแล้ว โอ้โหลูกนี้ ลูกนี้ชนลูกนี้รถถังชนไปเล่นเร็วเลยไม่รออะไรแล้วโอ้โหจับพลาดไปหน่อย
โชว์โชว์
เปิดยาวมาลูกนี้ไม่ถึง
ไหนไหน
อยู่ที่เบอร์เก้าลงเตรียมคืนให้เบอร์หกเก้า เบอร์หกเก้าน่าจะเก่งท่ายาก เบอร์หกเก้าให้ไปที่เบอร์สามเบอร์เบอร์สามคืนให้เบอร์หกเก้าเหมือนเดิมมองหาเพื่อนชี้ชี้จุดเกิดเหตุแต่ไม่มีใครมา
เนี่ยแทงแทง
หนึ่งเกมรอเพื่อนเปลี่ยนตัวอยู่ เบอร์สิบเก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าพลาดแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
สวยดิ
เกือบโดนลงโทษในเบอร์เก้า เอสวีลูกเตะมุมของเอสวี จ่ายมาข้ามฟ้ามาถึงเบอร์อะไรเบอร์ยี่สิบเจ็ดยิงเลยข้ามคานไปหน่อยเด้อ
ซ้ายเฮ้ยซ้าย
บอลสองลูกนะครับบอลสองลูกนะครับ โรงเตี๊ยมบุกขึ้นมาต่อ โลช่องมาโอ้โห เอาละเอสวีมาแล้วเอสวีมาแล้วเอสวีซาลูกนี้สองประตูต่อศูนย์ของซูบาสะยิงแล้วต้องเจ็บ
ไอ้อยู่อุ้ยเอาหน่อยโอ้ย
ทำยังไงดีครับโรงเตี๊ยมตอนนี้ต้องแก้เกมกันแล้ว เป็นลูกข้างของโรงเตี๊ยม เอ็งไม่มา
ช่วยกันพอเสียแล้วมันช่วยกันเยี่ยม ช่วยกันพอเสียบอลแล้วช่วยกันเล่น เล่นก่อนท็อปออกก่อน
โรงเตี๊ยมบุกต่อในเบอร์หกเก้าหลอกฉีดยาเลยลูกนี้ ไม่มีทัดบอล
ไป
มาอีกแล้วซูบาสะ คืนหลังง่ายๆเลย
เดินเดินเดินอีก
เอสวีตอนนี้เล่นสบายๆแล้วขึ้นนำสองศูนย์
เดิน แข็งเดินแข็งเดิน
มาแล้วเบอร์สิบของ เอส วี หลอกทีนึงข้ามฟากมาที่เบอร์เก้าเบอร์เก้าลองสักกันเลยเป็นประตู
เอาหน่อย อุ้ย
สามประตูต่อศูนย์
โจ เวลาเหลืออะไร
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมฟุตซอลสามลูกไม่ไกลเกินไป
โจ โจ ขอเวลานอก
เข้าบอลหน่อยเข้าบอลหน่อยเดินหน่อย
ยิงไกลลูกนี้โกชุบออกไปเลย ยิงอีกทีนึงก็ยังฉลับยังเป็นมุมต่อ ซัดอีกทีก็ยังติดซัดอีกเปล่าซัดอีกทีนึงโอ้ยเข้าข้างลูกนี้
คนเดียวทีเลยคนเดียวคนเดียว
โอ้โหลูกนี้หลอกสวยทำไงหลอกอีกทีหลอกอีกทียิงลูกนี้เป็นประตูสี่ประตูต่อศูนย์ไหลเป็นน้ำแล้ว
โจ ขอเวลานอก
มาใส่ไกลไปทีเลย ยังติดเบอร์เจ็ดของ S S S V อยู่ เอส วี มาอีกแล้ว เอส วี มาอีกแล้ว เอส วี โดนชิมขาไปทีหนึ่ง เป็นการฟาวของโรงเตี๊ยม ฟาวครั้งแรกของโรงเตี๊ยม สัดไกลแล้วไปเลยฉลับมาให้ทางยิงอีกทีไม่เข้าลูกนี้ถูกปฏิเสธโกปฏิเสธไว้ก่อนเป็นลูกมุมของ เอส วี เปิดเข้ามาทางทางจะวอลเล่แต่ไม่วอลเล่ โรงเตี๊ยมสวนขึ้นมาแล้วเบอร์ห้า หลอกทีหลอกทียังไม่มีใครมาเพื่อนยังไม่มีใครมาคืนหลังไปก่อนให้มาง่ายที่เบอร์เก้าเบอร์เก้าหลอกทีเบอร์เก้าดึงไม่ได้เบอร์เก้ายิงลูกนี้ยังติดอยู่ เอส วี เล่นง่ายๆ ติดโกยังเอาไปได้อยู่ตอนนี้เอส
อุ้ยห่างเลย
วี บุกขึ้นมาต่อสี่ประตูยังไม่พอ
เดินเลยเดินเลย
โอ้ยไปลูกนี้สวยแล้วโอ้โห เกือบจะสวย ย้อนหลังย้อนหลัง ดูตื้อๆไปแล้วก้าวงามเอ้ย โรงเตี๊ยมดูตื้อๆไปแล้วโรงเตี๊ยมตอนนี้ โรงเตี๊ยมได้เบอร์แปด ให้ไปได้เบอร์หกเก้าเบอร์หกเก้าจ่ายให้เบอร์แปดทีคืนมาทีติด ติด เอส วี ออกข้างไป เบอร์เก้าของโรงเตี๊ยมมองหาเพื่อนแน่นไปหมดตอนนี้แน่นไปหมด
เล่นง่ายๆอุ้ย
โรงเตี๊ยมค่อยๆหาบอลขึ้นไป
ไปยืนขึ้นไปยืนขึ้นไป
มองหาเพื่อนแล้วปาดเข้ามาก็ยังติดอยู่
เฮ้ยเอามาลูกนึงก่อนเอามาลูกนึงเอามาลูกนึงก่อน
ยิงไกลลูกนี้ยังติดอยู่ มันง่ายๆแล้ว ไม่ได้เลยครับคนละ ฟาวของโรงเตี๊ยมอีกแล้ว ไอ้ฝั่งนี้เนี่ย ตอนนี้ เอส วี เริ่มส่งสำรองลงมาแล้วนำเยอะแล้ว โรงเตี๊ยมทักทายมาอีกทีก็ยังติดอยู่ ก็โอ้โหโรงเตี๊ยมยังยังติดโกอยู่
เฮ้ยแค่ตื้ออย่าเสียตอนนี้พอ แค่ตื้อไม่เสียมา มันห่างแล้ว